ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาดูบ้านที่ชวนชื่นไพร์ม กรุงเทพ-ปทุมธานีนะคะ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยเขาอยู่ใน area ที่เป็นสนามกอล์ฟด้วยถ้าใครชอบตีกอล์ฟอันนี้ก็คือหนึ่งในที่ที่เราสามารถมาอยู่ได้เพื่อให้ใกล้ใกล้กับสนามกอล์ฟที่เราชอบนะคะ ตรงนี้นะคะคือซอย 6 พอเข้ามาปุ๊บบ้านเราเนี่ยอยู่หลังที่ 2 เลยนะคะ ในซอยก็จะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะข้างละ 8 ของเราอยู่หลังที่ 2 จากหน้าปากซอยซอย 6 นะคะ แล้วก็ พอเข้ามาปุ๊บบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดอ่ะ 53.1 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านก็คือ 157 ตารางเมตร เป็น 4 นอน 3 น้ำ เดี๋ยวจอยพาไปเวียนรอบบ้านก่อนแล้วกันอ่ะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ ในบ้านเนี่ยก็สามารถจอดได้ 2 คันไปเลยนะคะ แล้วก็พอมาฝั่งนี้ก็จะมีพื้นที่ว่างที่เราสามารถจัดสวนหินทางเดินให้มันสวยกว่านี้ได้อีก เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยคือซื้อไว้แล้วก็ไม่ยอมอยู่ค่ะ อายุบ้านประมาณ 5 ปีอ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านแบบตามสภาพปัจจุบันเลยนะคะ ตรงนี้เป็นตู้เก็บของภายนอกนะคะ แล้วก็ครัวตรงนี้ค่ะที่บอกว่าเป็นที่ต่อเติมมาแล้วนะคะ ก็เป็นระแนงแบบสีพาสเทลน่ารักไปอีกนะคะ แล้วก็รู้สึกหวานๆเนาะ อันนี้เป็นครัวนอกนะคะ ที่เราสามารถจะตั้งเตาแล้วก็ล้างใด ๆ อะไรเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็แบบว่าผัดไปเลยค่ะ ผัดให้แบบว่าหอมชวนเพื่อนข้างบ้านกินไปได้เลยนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็อันนี้ก็ยังเป็นส่วนต่อเติมอยู่นะคะ เป็นพื้นกระเบื้องแบบนี้ นี่เป็นตูออกหลังบ้านเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปข้างในอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบบ้านเลย อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบ original เดิมๆ นี่แท้งน้ำปั๊มน้ำอยู่ตรงนู้น ฝั่งนี้สามารถจัดสวนได้นะ ถ้าใครแบบว่าชอบตามจอยเวลาจอยทำบ้านเองเนี่ยก็จัดสวนไปเลยจ้ะ พอจ่ายตังค์ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะสวยขึ้นมาตามงบประมาณที่เราให้ไว้ <laughs> นะ อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นโซนของหน้าบ้านตรงนี้สามารถจัดสวนได้อีกอย่างสวยงามกว้างขวางนะคะไปทำเป็นแบบปูหญ้าใหม่แล้วก็เป็นที่เล่นของเด็กหรืออะไรเป็นที่นั่งก็ได้ หน้าบ้านนะคะ หันทางทิศเหนือนะอ่ะเชิญเข้าบ้านครับ เชิญเลย ตรงฝั่งนี้นะคะ เจ้าของบ้านเขาทำไว้เป็นโซนรับแขกเนาะตั้งโซฟาตั้ง แล้วก็ติดทีวีที่ฝาผนังนะคะ เพราะว่าเขาทำกระจกเนี้ยขึ้นมากั้นโถง ใหม่นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนล่างเห็นไหมบ้านหลังนี้เป็น4 นอน 3 น้ำก็เลยมีห้องนอนล่างด้วยดูเขาเปิดแอร์ไว้ให้เราด้วยอ่ะประเสริฐเนาะขอบคุณมากค่ะก็จะได้เย็นๆแล้วก็สุขภาพจิตดี <laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอันนี้เป็นห้องนอนล่างสำหรับผู้สูงอายุนะคะอ่ะเชิญเลยเชิญข้างในนะคะ ข้างในโซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่า private ครอบครัวแล้ว ซึ่งก็จะตั้งแบบว่าโต๊ะกินข้าว โซฟา ใด ๆ ตรงนี้ได้อีก เดี๋ยวจอยจะพาไปดูในครัวนะคะ ตรงนี้เป็นโซนครัวใน ก็คือว่างๆเอาไว้ อันนี้คือเครื่องกรองน้ำที่เขาติดไว้แล้วก็เลยไปกับบ้านไปเลยแล้วกันนะคะ อ่ะแล้วก็ตรงนี้แหละที่เมื่อกี้บอกว่าเป็นประตูหลังบ้านที่ออกไปในส่วนของต่อเติมนะคะเพราะเราจะไปผัดจะไปทำกับข้าวกลิ่นแรงๆก็คือออกข้างนอกไปได้เลย เพราะว่าในนี้ก็อาจจะพื้นที่ไม่เพียงพอ เพราะว่าเราคนจริงจังเรื่องการกินใช่ไหมอ่ะนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้อง อยู่นี่เลย เชิญชมได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไป ข้างบนกัน ข้างบนจะมีอีก 3 ห้องนอนไปเลยจ้ะ ไป พอเราขึ้นมาข้างบนปุ๊บ เดี๋ยวนะเธอดูก่อนนี่ฝั่งหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องฝั่งโซนหน้าบ้าน ห้องก็จะออกประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างขวางดีนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็คือเนี่ยจะได้เห็นว่า เอ้ย เพื่อนบ้านเราแบบนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ระเบียงกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้อง master ห้อง master แถมแอร์เย็นฉ่ำอยู่นะคะ แล้วก็จะมีระเบียงที่จอยเปิดเป็นไหมนี่ ระเบียงจะให้พาไปดูเพื่อนบ้านของเรา แต่ละคนนะคะอยู่กันอย่างเงียบสงบ แล้วก็ไม่โหวกเวก ไม่มีปาร์ตี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่า community ซอยนี้นะคะ เป็นคนเรียบร้อย แล้วก็บ้านหลังบ้านก็มีแม่บ้าน แล้วก็กลางวันออกไปทำงานอะไรเงี้ย ก็จะออกแนวสงบสงบหน่อย ส่วนฝั่งนี้นะคะ พี่เขากั้นไว้เป็น ห้องเสื้อผ้าให้กับเรานะคะ เป็น walk in closet แล้วก็แบบตั้งโต๊ะแต่งหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ นี่เลย ก็มีพื้นที่ตรงนี้อีกที่หนึ่ง พอในห้องน้ำโอ้โห ห้องน้ำนี่ขนาดห้อง master นะ ยาแนวยังขาวสะอาด นะ ก็คือแบบว่าบ่งบอกความไม่ค่อยจะอยู่นะคะ แล้วก็ ห้องน้ำ master ก็กว้างขวางดีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่ง เมื่อกี้ห้องนอนเล็กที่จอยพาไปก็คือห้องนอนหน้าเนาะ อันนี้ห้องนอนเล็กห้องนอนหลังนะคะ ขนาดเท่ากันเลยกับห้องนอนหน้าเมื่อสักครู่นะคะ ก็แบบนี้นี่แหละ เห็นเพื่อนข้างบ้าน ปลอดโปร่งโล่งดีไม่มีใครต่อเติมแบบว่าทึบๆนะคะ โอเค แล้วก็ห้องน้ำทีนี้ อันนี้คือห้องน้ำรวมของห้องนอน2ห้องนะคะ ทั้งหมดข้างบนนะคะ ก็หมดประมาณนี้เดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ชวนชื่นไพร์ม กรุงเทพ-ปทุมธานีนะคะ พื้นที่นะคะ 53.1 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ 157 ตารางเมตร หน้าบ้านหลังนี้นะคะ หันทางทิศเหนือ ราคาของบ้านหลังนี้อยู่เพียงแค่ 5,190,000 เท่านั้นเอง ถ้าต้องการข้อมูลใดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรหาจอยได้เลย 0957899936 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ